สองนาทีแรก สองนาทีแรก พร้อมเตรียม เริ่มครับ สัญญาณนกหวีดเริ่มครับ นับไปเรื่อยครับ นับไปเรื่อยครับ ภายในเวลาสองนาที ภายในเวลาสองนาที โอ้โห สุดพอดีครับ สุดพอดีครับ หกทับหนึ่งต้องเข้าใหม่ นะครับหกทับสองไปเรื่อยครับ กระโดดไปเรื่อยหกทับสองทับสามอ่า หกทับห้าทับหกทับเจ็ดทับแปดนะครับ หลุดครั้งหนึ่งก็จะเข้ายาก ติดแล้วครับหกทับสาม ทับหนึ่งเข้าไปใหม่ หกทับสองครับโอ้โห ไปเรื่อยนะครับหกทับสอง หกทับสองไปเรื่อยครับเชือกสองเส้น นะครับแหม การ balance ตัวดีมากนะครับบวกกับการแกว่ง นะเข้ากันได้ดี นะครับ หกทับห้า ครับเริ่มไปเรื่อยแล้วครับ เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีผ่านไปแล้ว ขณะนี้หนึ่งนาทีผ่าน ครับยังกระโดดไปเรื่อยครับ ใครกระโดดเป็นก็จะจับจังหวะได้นะครับ โอ้ดูแล้ว คาดว่านะครับคาดว่าหกทับสองน่าจะนำอยู่ นะครับคาดว่านะครับ ขณะนี้เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีสามสิบวิผ่าน เอาละครับหนึ่งนาทีสี่สิบครับไปช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วงสุดท้าย หนึ่งนาทีห้าสิบ แปด เจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่ง หมดเวลา เอาละครับ เอาละครับโอ้โห นะอ้าว ขั้นตอนครั้งที่หนึ่งผ่านไป ดูครับครั้งที่หนึ่งผ่านไป นะครับ เดี๋ยวเช็คเช็คสกอร์เช็คสกอร์อ๋อหกทับหนึ่ง หกทับหนึ่ง ได้ไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครั้งครับอ่า
ไม่เบาครับ
หกทับสองได้ไปโอ้โหสองร้อยห้าสิบหกครับ หกทับสามได้ไปหนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะครับหนึ่งร้อยสามสิบครั้งครับหนึ่งร้อยสามสิบครั้งหกทับสี่ได้ไปหนึ่งร้อยสิบสอง หกทับห้าหนึ่งร้อยหกสิบสองหกทับหกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหกทับเจ็ดหนึ่งร้อยสามสิบแปดหกทับแปดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับโอ้โห ไม่เบาครับตอนนี้หกทับสองนำไปนะครับสำหรับการกระโดด